หลังจากที่พาทุกคนไปเที่ยวชมนะครับดูบรรยากาศโรงทานมหากุศลนะฮะที่ วัดทัพชุมพล นะฮะตำบลหนองกดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับวันนี้มีงาน กฐิน นะครับมีงานทอดกฐินนะครับผมในวันนี้นะครับ ก็พาเดินเล่นนะฮะกับบรรยากาศ ตอน สายๆนะครับแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ฝนตกก็เหมือนกับว่ายังเช้าอยู่นะ โอเค ร้านค้าเตรียมพร้อมเมื่อคืนนี้ได้กลับบ้านกันไหมฮะเมื่อคืนนี้ กลับเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่ากลับกันหมดทุกร้านเลยใช่ไหมเนี่ย
กลับหมดทุกร้านเลยค่ะ
กลับหมดทุกร้านเลยแล้วก็ตอนเช้ามาตั้งใหม่อีกรอบนึง
ใช่ค่ะเช้ามาใหม่
ครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ นี่ฮะมี ส้มตำขนมจีนร้าน นะครับกาแฟสด ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวฮะวันนี้ครับผม อันนี้จะเป็นร้านส้มตำครับนี่ ร้านส้มตำครับมีตำปูปลาร้าตำป่า ตำถั่วนะครับตำไทยไข่เค็มตำโคราชตำหอยดองตำกุ้งสดนะครับผมนี่ร้านนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น กาแฟสดนะครับ ชาส้มๆนะฮะกาแฟสดชาน้ำปั่นครับผมนะเป็น มาเมื่อวานนี้ก็มานะครับผมนะมา2วันนะครับกับงานแข่งขัน ฟุตซอลนะครับผมในช่วง วันนี้อีก1วันนะครับตรงนี้ยังมีร้าน ปิ้งย่างหมาล่าครับผม เป็นร้านอาหารตามสั่ง ตรงนี้จะเป็นบริเวณโรงเรียนนะครับ โรงเรียนทัพชุมพล เป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะฮะ วัดกับโรงเรียนนี่จะอยู่ติดกันนะฮะตรงนี้ครับผม แล้วก็ นะครับ มีสนามเด็กเล่นด้วยนะฮะตรงนี้ครับผมนะ
จริงเป็นดังตัวจริงเขาแล้วยังสังกัดเดิมนะ
ตรงนี้ก็
โอเคโอเคปากเกาครับอ่ะ
มีสนามเด็กเล่นฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ
มานั่งเล่นได้เลยครับ
ช่วงเวลาแรกของลงทองในโลก
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปที่สนามฟุตบอลกันเลยนะครับคู่แรกเริ่มแล้วครับ
อย่าทะเลาะกัน พวก
ผมก็เดินลัดเข้าไปเลยนะ
ใจเย็นนะอย่าใจเย็น
ต้องเดินระวังนิดนึงนะครับผมนะ <laughs> วันนี้ ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ
นะฮะถึงสนามไม่อำนวย แต่เราก็ชอบฟุตซอล
ดีเจพายุ Channel ครับวันนี้อยู่กันที่
เรามาชมบอลดูทีเข้ามาเลยมาแล้วเป็นลูกน้ำฟาร์มจากที่มาฟาร์มแล้วก็ไปทางซ้าย
ตำบลหนองกดฮะ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ การแข่งขัน กีฬาฟุตซอล
ครับนี่ครับโดไล่บอลมาแล้วคู่มาแล้วโอ้โห
เป็นการแข่งขันในวันที่ 2นะครับ
ระวังกันด้วย
การแข่งขันในวันที่2ของการแข่งขันวันนี้ก็จะ
แล้วก็ออกข้างไป
เป็นวัน
นี่ครับเอาละครับเอาเลยอรวะ
ตัดสินแล้วครับว่า ทีมไหนนะฮะจะเป็น
ระวะเรามาแต่ของเราก็มาแล้วก็
ทีมที่
โอ้โห
ได้แชมป์ไปครอบครองนะครับ
หลวงทองโอ้โหโปเต้มีสอนที่
ตัวนี้ก็
มีลูกน้ำคนลายออกมานี่เป็นที่บอยงัดออกไปข้าง
ดูครับ ฝนตก น้ำขังไปหมดเลยฮะตอนนี้
ไม่ฟาวด้วยไม่ฟาวไม่ด้วยระกเตมาที่กันสูงของนี่จาก
คู่แรกลงแล้วนะครับผมตรงนี้ฮะ
สอนที่ น้ำแดงออกมาได้ฟาวแล้วฟาเตาได้โบตักตรงกลางได้แล้วก็
ไปดูก่อนนะครับผม
ยังเยอะ
ไปดูคู่แรกครับ
ระวังกันด้วยเนาะโอเคโบระกับโปเต้โปเต้ยัดข้างในออกมาในไส้ลำไยของวิจักรลาดยาว
นี่ครับผม
ลาดยาวระวังกันด้วยเนาะเจอถลายไปหนึ่งทีมาพ่อโม่ใส่ท้ายเย็บจังเยอะเดี๋ยวเลย3-1
บอลรั่วไปแล้วหนึ่ง
3-1แล้วก็
วิ่งโอ้ย
แล้วก็ต้องออกข้างไปเรียบสหรัฐบอกเลยมีลูกน้ำฟ้านี่ก็ของจริงจากที่มาฟาร์ม
ทีมงานผู้จัดครับ เป็นคู่ทีมงานผู้จัดฮะ
ตั้งมาจากที่มาฟาร์มงัดออกมาที่โปรระโปเต้งัดออกไปทางซ้าย20เป็นไทยลำไยซ้าย
เป็นฟุตซอลวัดทัพชุมพลนะครับผม
ลำไย กระจายลำไยมาจากท้ายแล้วก็บอยที่ของนี่แล้วก็บอยออกมาจากต้นเลย
นี่ บรรยากาศ เช้านี้นะฮะแข่งกันท่ามกลาง
บอยจะทำยังไงนี่ครับบอกเลยจากที่มาฟาร์มไอ้ข้างโน้นข้างหลังก็มีโรงทานนะน้องจ๋าไอ้ตัวเล็กเก็บบอลเสร็จแล้วไปเอามาแอมเลยนะเอาเลย
สายฝน ตอนนี้ทีมนักฟุตบอลมายังไม่ครบนะครับผมนะในช่วงแรกครับผมนะกำลังเริ่มที่จะ
อร่อย ว่าครับยังทำอะไรก็ไม่ได้อยู่ 0-0ในช่วงแรก
ทยอยกันเข้ามานะครับ มีทีมแข่งขันทั้งหมดก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะแต่ว่าจะ
ยาเข้าวัดสหรัฐ สห
ค่อยทยอยกันมานะครับผมแล้วก็ดูสภาพสนามตรงนี้อุ้ยใส่ซ้าย
รัฐออกไป สหรัฐดึงไป แล้วก็มันออกข้าง โอ้โห มาแล้วก็ซ้ายลำใหญ่ซ้ายลำใหญ่สนามไม่เป็นใจยกหนึ่งที อย่างเยอะ
ยิงโอ้โห
เอา มาระเบิดไอ้บอกเก็บฟันด้วยไอ้ได้ชุดเก็บฟันด้วยเอาไว้ระวัง
มาแล้วครับมาแล้ว
ระวังมันเลื่อน โอเค เดี๋ยวกรรมการชี้ให้ เงิน ข้างครับ โอเค เดี๋ยว โปเต้ต่อที่นี่ เหยียดข้างในออกไปบอยแตะหนึ่งทีซ้ายลำใหญ่จากต้นพอโมเรียกบอยไว้ต้น อารวระวะอารวระวะสหรัฐตอนนี้3-1แล้วก็ ยังอยู่ โอ้โหนี่ครับผมบอกเลย ที่หนึ่งวันนี้การันตีเงินรางวัล10,000 บาทไทยพร้อมถ้วยรางวัลยศจากลพบุรีมาแล้วระวังระวังแล้วก็ยังอยู่
โอ้โห
โอ้โห นี่ละ นาทีสุดท้ายไม่ติดนะฮะไหลไปเลยครับ10 นาที เสมอกันจุดโทษ2ท่าน วันไววัน เดี๋ยวนะ เล่นมา หมอนยันหลักออกมาที่โอ้โหสหรัฐ งานออกไปที่โปเต้ สอนเสน่ห์โปเต้แล้วเคลียร์บอลออกข้างไป นี่ฮะโอ้โหขอบคุณช่างภาพจากนุ่นเลยพัชรีไม่ธรรมดาครับพัชรีไม่ใช่มีแค่ช่างภาพมีทั้งป่ามันขาวโบ๊ะออกไปทางซ้ายดักได้ตรงกลางหย่อนน้อยร้อยลีลาหย่อนน้อยร้อยลีลาเจอทีดาวไว้อย่างอยู่ฝากเกาปองบอกว่าฟุตซอลกูก็ได้นะ
นะฮะคณะทีมงาน เป็นทีมผู้ภาควันนี้นะครับผม
ออกมาแล้วพ่อโม่ให้โปเต้ออกไปบอย สหรัฐระวังกันด้วยแล้วก็มันออกข้างไป
นี่เป็นทีมกรรมการนะครับผม
โอ้โห
การแข่งขันคู่แรกนะฮะในวันนี้นะครับ
ขอบคุณทีมงานนะวันนี้ให้ทุกบาทจะมาเป็นแถวเลย นี่ครับ โมเต้ไหลออกไปครับที่พ่อโมเห็นแล้วก็จะฉีดยาหนึ่งดอกออกไปทางซ้ายสหรัฐเก็บบอลไปได้
ที่ทำงานท่ามกลางสายฝนนะครับ
มาฟัง โอ้โหนี่ฮะตัดเสื้อแถมปุ๋ย โอ้โหลูกนี้ยังอยู่แล้วก็ออกข้างไปครับบอลนะ นี่ฮะ สหรัฐบอกว่าเอาเว้ยเอาเว้ย เป็นตัวร้ายฮะตัวร้ายโอ้โหแล้วก็โอ้โหไม่ได้เลย นี่ฮะ โปเต้ครับอ๋อนี่ครับลวงทองแล้วลวงทองเก็บบอลทิ้งบอลออกไปอย่าเถียงนะข้างหลังรอเถียงเลยแล้วก็ออกข้างไปครับ คู่ต่อไปฮะถ้าท่านมาแล้วอย่ารู้ตัวเลยแก๊งลูกเจี๊ยบของบ้านแกง นี่ครับ ถ้าท่านมาแล้วยินเสียงนี้เชิญที่กองบริการเลยครับ แก๊งลูกเจี๊ยบกับบ้านแกง นี่ฮะออกมา คอมโม เบอร์ 10จากวงทองคอมโมเบอร์ 10ยัดออกไปสอนที่ลิ ไปทางซ้ายซ้ายลำใหญ่เห็นแล้วยกไม้ยกมือแล้วครบคู่แล้วคอมโมเบอร์ 10แบ่งไปให้บอย แล้วก็ ยังอยู่ โอ้โห สหรัฐข้ามไปแก้ว ไอ้ตัวเล็กบอลข้ามไปด้วยข้ามกำแพงโอ้ยกอไผ่ ไปไม่ได้ คือทำอะไรได้ไปไม่ได้ โอ้โห โอ้โห นี่ฮะพี่โตบอกแถวสองไปละ โอเค ไอ้ตัวเล็กไอ้สารัตมาโต้ให้มันตวงเลยมันได้ข้ามไปได้ อ่ะนี่ครับน้องเลียวกิวของดีจากนุ่นเลยไอ้หนุ่มน้อยมาจากชนะโอ้โหเลียวกิว มีเจ้าสมเพ็ง มีไม้โอ้โห นี่ครับตัว F ไปทางซ้ายอ๋อ F อ๋อ R เหมือนกันด้วย F อ๋อ อ๋อ F นี่ครับ ผู้รักษาประตูนี่น่าจะเป็นลูกครึ่งนะดูตามทรงแล้วผิวสีอะผมว่าถ้ากิจได้เงินแสนนี่ทำท่าแหละเจยืดอกเลยนะวันนี้นะผู้รักษาประตู อ๋อพึ่งหนึ่งดอกโอ้โหบีบปากเลย อ๋อหนองเปิดบีบบอกเลย เทคให้ตังค์วันละ100ค่าเติมน้ำมันวันละ2 วันไม่ได้หรอ200โอ้โห อ๋อหนองเฟอร์ อ๋อหนองเฟอร์แล้วเปลี่ยนมันออกข้างไป นี่ฮะ โอ้โหน้องในจีเสื้อสวยนะ เสื้อแขนยาวด้วย โอ้โหลูกนี้ ไอ้ป๋องบอลอาวุโสไม่มีไอ้ป๋อง ไอ้ป๋องบอลอาวุโสไม่มีมันทำอะไรกันนะ อาวุโสไม่มี มาดูบอลโอ้ กู อาวุโสก็มีที่มึงต้องถ่ายวันเดียวนะ วันเดียวแล้วมึงมาได้ทำอะไรไม่มีแล้วอาวุโส เรามาดูกันต่อเกมน้องเหลืองมีบทมาที่นี่ครับ ลงทองบีนำลงเอฟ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  ลูกนี้มากระทุนออกไปข้างบนเลี้ยงอ้อ เรียบเลย เอา เฮียแน่ โอ้โหนี่ครับคลิปลูกนี้ อ๋อได้แค่มองเอฟได้แค่มองครับยังเวลาไปหมดจำนวนเวลาในช่วงเวลาหลังนี่ครับ โอเคนี่ฮะโอ้โห นี่
ขอบคุณผัดไทยด้วยนะครับผมในช่วง
โอ้โห
เที่ยงวันนี้นะครับ
นี่ครับบอกว่าอย่าฟาวอย่าฟาว
ผัดไทยอร่อยอร่อยนะครับวันนี้ฮะจากทางด้านทีมงานผู้จัดนะครับจาก
ส่วนผมก็บอกว่าอย่าตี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 กันนะตะ
คุณนายนะครับผมนะวันนี้นำ ผัดไทยนะครับผมนะมาให้กับ
โอ้โห เราระวัง
ทางด้าน
คนเป็นน้ำม่วง
นักกีฬาแล้วก็คณะผู้จัดนะครับรวมไปถึงทางด้าน
และ นำทองจากสองพุทธวันลงเองด้วย
คณะกรรมการแล้วก็ผู้พากย์นะครับผมนะ
เบอร์ 20นี่ครับ
วันนี้ ข้าวเที่ยงของเราครับผมนะฮะทั้งนี่ครับผมนะฮะมีอาหารหลากหลายเลยครับผม
นี่ครับผมว่าฟุตซอลผมบอกเลย
ครับ นี่ครับ
ตุ้ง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 
ผัดไทยครับวันนี้ผัดไทยอร่อยมากครับผม
และคนฟุตซอลจากตุ้นและสอสองพุทธวัฒน์บอกเลยนี่ไม่ธรรมดาก่อนจะเป็นทนายนี่เป็นโจรมาก่อนพอเป็นโจรแล้วว่าจะทำอะไรเป็นทนายดีกว่าเว้ยเอาเว้ยอารวาเอาเว้ยอารวาแล้วก็บอลแล้วออกไปทางซ้ายแล้วก็ทิศซ้ายไปทางขวา
อ๋อ มีเงินรางวัลที่สนับสนุนเข้ามาด้วยนะครับผมนะ
แล้วก็ ยังอยู่นี่มายิงซะด้วยเอามาทำเป็น
นี่ครับผมนะเงินรางวัลครับเตรียมพร้อมแล้ว <laughs> เตรียมพร้อมมอบแล้ว
บอลเก็บบอลแล้วก็ไปบอลออกข้างไป
นะครับ นักพากย์เต็มที่ครับวันนี้ฮะ
โอ้โห คุณต้องมาเจออะไรแบบนี้
วันนี้
ผัดไทยอร่อยกะเพราไก่นี่กูบอกเลยคำเดียวโอ้โหข้าวนี่อย่างโง่เลยจากสุรินทร์เหนียวนุ่มละมุนละไมละมุนละม่อมนี่ครับของพี่ฝากช่างภาพแล้วก็ดีเจด้วย
นี่แหละครับผมนะฮะข้าวเที่ยงครับผมนะฮะกินเที่ยวกันแล้วก็เลยนะครับผมนะ
จากลีไพศาลีแล้วต้องมาเจอสุ บังดูพี แล้วก็เตะบอลออกข้างไป
นี่ครับผมนะสุดยอดนักพากย์ครับผมนะฮะความมันวันนี้ครับที่ขอบสนามนะครับผมในช่วงนี้ก็
โอเค โอ้โห นี่ครับสองคุณตะวัน
เป็น ช่วง
ครับพี่
เที่ยงนะครับผมนะเป็นช่วงพัก ทานข้าวกันด้วยครับผมนะแต่ว่าในส่วนของ
ยอด
นักกีฬานะครับผมก็ทำการแข่งขันกันแบบว่า
ท่านที่ขับรถทะเบียน
ต่อเนื่องเลยนะครับผมแต่ว่าทางคณะผู้จัดนะครับผมก็อาจจะนั่งพักกันไปแล้วก็รับประทานอาหารกันไปด้วยเนี่ย
4804สีอะไร โอ้โหกู แล้วกันนะท่านที่จำรถทะเบียนของท่านได้
ขอบคุณท่านด้าน
4804ครับช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหม
ผัดไทยด้วยนะครับผมนะวันนี้ผัดไทยอร่อยมากครับ
เพราะว่าไอ้คนข้างนอกเขาจะเข้า
โอเค
เนาะไอ้คนในเขาจะออก
ผัดไทยอร่อยมากครับวันนี้
โอเค แล้วเขาบอกผู้นี่ครับผู้รักษาประตูบอกอาจารย์ ไม่ต้องมืดอ่ะพี่ผมว่าดีสุดแล้วตี 5 ฝ่ายแล้วของลูกเจี๊ยบนี่ครับบอกเลยแบบนี้ จะทำอะไรก็ทำโอ้โห ยิงอย่างนี้ เด็กเก็บบอลได้ถอดเสื้อบอกเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู โอ้โห คันเลยครับพี่น้องโอ้อาระเวยอาระวาระบาดาแบง มาดาแบงไปที่เจ้าพอโอเค โอ้โห ชุ่มคอจริง มาดูกันต่อ 2-0จะทุบไส้แตกไหม โอ้โหให้อย่างนี้เพื่อนชูนิ้วเลยให้หนู นี่ครับจะทำอะไรก็ทำโดนถึงซองใน ออกมาทางขวาบิด โอเค ดีครับ
ผู้ใหญ่ลงทอง2
รีวิว2 เจอกับ
แล้วก็ริวคิวเจอกับสจแจนบิว
อยู่ นี่เหรอวะลงทอง เจอกับใครมาดามแบงค์
เจอกับมาดามแบงค์
สองก็เป็นริวกิวกับสจแกนวิว ครับผม นี่ฮะ พักสัก10 นาที
ช่วงระหว่างฟุตบอลพักนะครับผมนะ
4:20 เรามาเจอกันในรอบ ก่อนรองชนะเลิศคู่แรก
รอบก่อนรองชนะเลิศ คู่แรก อีก ประมาณสัก ไม่เกิน20 นาทีครับ ช่วงฟุตบอลพักครับ ที่สนามฟุตซอล วัดทัพชุมพลครับผมดูเด็กๆเล่นฟุตซอลกัน หลังจากช่วงที่เขา พักนะครับผม กรรมการก็พักอยู่นะครับผมนะผู้จัดก็พักอยู่ตอนนี้แต่ว่า เด็กๆไม่พักครับนี่ นะฮะนี่ดู skill นี่ เป็นไง ดูเด็กเล่นฟุตบอลไงครับผมนะเป็นยิงจุดโทษครับนี่
โอ้โหนี่ครับบอกเลยบักจ๋าบอกให้ถึงมือกูอีกแล้วเว้ยเดี๋ยวมาดูนะช่วงท้ายเกม จะมีสกอร์เพิ่มไหม สมศักดิ์สมศรี โอ้โห นี่ครับขอบคุณมากฮะขอเสียงปรบมือ โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห ผมนึก ใช่ฮะเดี๋ยวนะโอเคโอเค โอ้โหนี่ฮะสุดยอดนะนี่ครับตามือ ขอบคุณมากครับ ยอดทีมเดินสายต้องมาคงจองเจอกันในรอบชิงชนะเลิศชิงถ้วยรางวัลรวม 17,000โอเคครับขอบคุณครับ
เพิ่งได้ iPhone 17 ใหม่ใช่ไหม
โอเคครับผมบอกแล้วนี่ครับขอบคุณมากนี่ครับหอยขาบ้อครับโอ้โหขอบคุณมากเลยเจ๊ทรายแล้วก็น้องคนสวยด้วยเจ๊ทรายคนสวยที่ใจดีนะฮะเลี้ยงเด็กอย่างเดียวเลย โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมครับที่จบต่อที่ชนะเลิศขอบคุณครับขอบคุณ
คู่
ครับผม
ชิงชนะเลิศครับกำลังจะเริ่มฮะ
นี่ครับผู้ใหญ่บอกว่าสวยทั้งขึ้นที่โรงแรมนะ สวยที่ขึ้นทางล่อง เลขข้างหลังอ่ะ
นี่ครับผมนะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับผมนะสำหรับค่ำคืนนี้ครับนี่ฮะเป็นถ้วยรางวัลแชมป์นะครับ
มึงอยากซื้อไหวไง ครับผมนี่ครับ ขอบดีเจพายุด้วยขอบคุณมากเลย
รางวัลชนะเลิศนะครับผมนะฟุตซอลนะครับที่
นี่ครับ โอ้โห
วัดทัพชุมพลครับผมนะฮะทีมงานผู้พากย์ครับผมนะฮะบังครับผมนี่วันนี้
ผมมาดูกูบอกเลยตอนนี้ก็เมื่อ ดีเจพายุบอกว่าเราต้องมาอย่างนี้มันอย่างนี้อย่างนั้นและอย่างนั้นอย่างนี้เราก็มาดูมากระทุงมาทางซ้ายมาจากขวาแล้วก็โยกมาแล้วจะมาจากฟอร์ดมาจากซ้ายอะไรมาจากขวา
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับผม พากย์ตลอดทั้งวันครับวันนี้สุดยอดครับผม ทีมพากย์ฮะ ไปดู
เรื่องอย่างนี้
ไม่ครับผมนะเป็นคู่ชิงนะครับผมนะสำหรับ
เพื่อชูนิ้วเลยครับพี่น้อง นิ้วกลางเรามาดูกันต่อนี่ต่อเพชรต่อเพชรธรรมชาติธรรมชาติขยันขโยนครับที่
แชมป์ปีนี้นะครับผมนะที่ วัดทัพชุมพลนะครับปี 68นะฮะกับฟุตซอลสนามนี้นะครับผมนะถือว่า
อ่อนอกกันเน่อ่อนอกกันเน่ธรรมชาติขมุกขมุก
สู้กันมานะครับ 2 วันเต็มนะฮะ
เดี๋ยวมาดูบอลโอเดนกันนี่น้อง
กับรายการนี้นะครับผมนะ
เรือบอลโอเดน
พาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับผมนะกับการแข่งขันฟุตซอลนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวโอ้โหตอนนี้
ที่
ต่อ
ตำบลหนองกรดนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมนะฮะ
น่าจะมอง มองต่อ
สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามา
เยอะ ความแบบนี้
รับชมคลิปกันนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจนท้ายคลิปนะครับผมไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ลูกสนุกก็มี คุณอยาก
ดีเจพายุ Channel ด้วยนะครับผมนะผมว่าได้
ทำอยู่ตรงนี้
ไปที่ไหนนะครับผมนะจะได้
ครับผม
เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากทุกคนอีกนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปนะครับ
นี่ครับประตูบอกเลยไม่ธรรมดา แค่หน้าคุณแสงที่มันว่างเนี่ย
คลิปนี้คงต้องล่ำลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
โอ้โหไอ้อ้วนไอ้อ้วนมึงระวังด้วย น้ำเข้ามา
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห ยิงนกตกปลา โอ้โห ต่ออย่างนี้ไม่เข้า ระวังกันด้วยโอ้โห นี่ฮะ มาดูกันต่อ0-0นี่กระบอดกับ นี่โอ้ยนี่เจ้าทองไอ้ดุมทองเก้านี่ครับเจ้า ออยจอข้างในบอลบอลมันที่เจ็ดน้องลูเกล หนุ่มน้อยจากชัยนาทแล้วก็ ยังอยู่ประมาณที่สี่ลูกออกมาจากซ้ายระกโยกขยับ โอเค โอ้โห นี่ครับ บอลบอยโอเคลูกนิ่งเล่นได้ ต่อสมิธ โอ้ยโอกาเน่โอกาเน่เบอร์5ให้อย่างนี้โอ้จะตัดหลังออกจากจังหวะออกมาแล้วเว้ยมาละมักมีของที่จะพยุหันทีไอ้ลูกของตลาดแล้วก็ สุดยอดฮะ โอเคครับมาเอาคุณเจอกันต่อ นี่เอา นี่ฮะกรรมการครับเมียน้อยทักมาครับไลน์มันเด้ง โอ้โหนี่ครับไหนนักนันยางสายนันยางนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยชุดนี้ไม่ไหวยังไงวะใหญ่นะชุดนี้เรามาดูกันต่อ บอลพิชา ให้ออย บอกติดโอ คนจะยิง โอ้ โหเล่นอย่างนี้ ประตูกูไอโอมองหน้าทำคลุกคลิกเลย โอ้โหมาเสมอกัน1-1นี่ครับน้องเลียวเกียวข้างหลังเข็นไฟสายเครื่องเดิม โอ้โหดูดิดูดิมึงก็มาดิมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับ
เฮ้ยแต่ถ่ายตอนนี้เนี่ยรูปเดียวพอจบ
ถ่ายรูปกับถ้วย
ไอ้หนู รูปนึง ซื้อมาเองด้วยต้องถ่ายก่อน
ครับผม
ผู้จัดครับผม ผู้จัดครับ
เดี๋ยวล้มนะ
กับถ้วย
นี่ครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับผมนะกับการ รับถ้วยแชมป์นะครับผมนะสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ
เรียกก่อนเลย
วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะฮะใน
เดี๋ยวนะ
ช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับก็ถือว่าไม่ดึกเท่าไหร่ครับนะสำหรับรายการนี้นะครับ
ระวังด้วยครับ พี่สาวผมเพื่อนเลยพอฮะ
เป็น ทีมมาดามแบงค์นะครับผมนะแล้วก็ทีม
พี่ไป
น้อง
ถ่ายหน้า
ริวกิวนะครับผมนะในชุดสีดำนะครับ ปีนี้ฮะ
ก็
มาแล้วครับ
ใจเย็นใจเย็น
ทีมงาน
ไป
ผู้จัด
ลองรูปเลยที่ป้ายพี่ที่ป้ายเหรอ
ที่ backdrop เลยครับ เจ๊
มึงต้องมึงต้องมึงต้องมึง ต้องมึงคนเดียวเพื่อน
ทีมแชมป์
ปีหน้ามาใหม่นะปีหน้ามาใหม่ปีหน้าเยอะกว่านี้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 
โอ้โหพี่จะบอกแล้วว่าเราทำให้โอเค เราแค่จบ
งานฟุตซอลทัพชุมพลปี
ผมครับ
2568 ครับผมนะฮะโดย ทีมงานผู้จัดนะครับผม
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม
นะแล้วก็ วันนี้นะครับ โดย มีผู้สนับสนุนนะครับผมนะหลายๆส่วนนะครับนะก็จัดงานนี้ขึ้นมานะครับผมนะตอนนี้ก็รับถ้วยไปแล้วครับ
ลิวฮะ ชนะ ครับพี่ครับ ครับ เชิญนะน้องลิวครับถ่ายรูปหน้าป้ายพร้อมถ้วยวางฮะ ครับผม หน้าฮะ50,000โอ้โห ไม่ต้องละ กูบอกเลยแจกหมดเค้ก แต่พี่มันนะพวกมันจัด ท้าสูหน่อยครับพี่
เรียบร้อยครับ นี่ครับผมนะพิธีรับถ้วยรางวัลนะครับผมนะกับรายการฟุตซอลทัพชุมพลปี 68 ครับผม
พี่เป็นเรื่อง พี่ออกมาไม่ได้ ขอบคุณผู้ใหญ่เนาะว่าจะ มา บำรุงสนามหน่อยอ่ะ
ต่อไปเป็น
เดี๋ยวต้องรอรองชนะเลิศนะปีนี้ได้แก่
ถ้วยแชมป์ครับ
ที่หนึ่งฮะเชิญนะ
แชมป์ฮะมาแล้วครับนี่
นี่ฮะ
มาดามแบงค์
เนาะ สมัคร3,500ไม่ใช่32ไม่สุด32ปีหน้านะฮะวางแผนไปเลย
ทีมแชมป์ครับ
50,000 มี
รับถ้วยฮะถ่ายภาพ
ค่าสมัคร 3,500 เปิดตัวเปิดมาแล้วเห็นคนเปิดเลยนะ โอเพนเลยแจ๋วอะไรมันจัด
ทีมแชมป์ครับ
อะไรเลยครับปีหน้าเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวพิธีกรรมส่วนผมมาในวันนี้เนาะเดี๋ยวจุดภาพเพียงเท่านี้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ขอบคุณ ผมบางทีนะ จะดื่มน้ำนะฮะ ขอบคุณมากฮะผิดพลาดประการใดนะฮะขอขอโทษไปที่นี่ด้วยขอบคุณครับ
รับถ้วยครับผมทีมแชมป์ฟุตซอลวัดทัพชุมพลปี 2568 ครับยอดครับปีนี้ฮะ
ขอบคุณครับ
มาดามแบงค์ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยฮะที่มาช่วยขอบคุณครับ
บาย หัวดงนะครับผมนะ นี่วันนี้ก็ รับไปนะฮะโดยท่านผู้ใหญ่นะครับขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ครับเป็น ผู้ที่มอบรางวัลให้กับแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้นะฮะ เจ๊ถ่ายภาพแชมป์หน่อยเร็ว ถ่ายภาพ <laughs> นี่ครับถ่ายภาพแชมป์ครับ ฉลองแชมป์หน่อยฮะในช่วงนี้ครับนี่ <laughs> โอเคครับผมนะฮะบรรยากาศความสนุกสนานฮะกับฟุตซอลนะครับวัดทัพชุมพลปี 68 ครับ <laughs> นี่ครับผมนะครับเป็นห่วงของ การ เฉลิมฉลองแชมป์นะครับผม ฝากไว้ด้วยปิดเลยไปตรงโน้นปิดด้วย